สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้มะม่วงบ้านเราเริ่มออกลูกแล้วนะคะ มีบางส่วนที่เสียหายไปบ้างก็เลยเอามาทำเป็นมะม่วงกวนค่ะ เราจะเริ่มจากปอกแล้วก็หั่นมะม่วงสุกที่เราได้มาก่อนนะคะ ส่วนตรงไหนที่เสียหายก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ เนื้อมะม่วงเราจะใช้มะม่วงสุกหวานปนกับมะม่วงที่เปรี้ยวนะคะ เราจะใช้มะม่วงหวานสามส่วนปนกับมะม่วงเปรี้ยวหนึ่งส่วนนะคะ ถ้าเกิดมะม่วงสุกของเราสุกแล้วมันเปรี้ยวเราก็จะถือเป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ เอาละค่ะ เราได้เนื้อมะม่วงมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามะม่วงนี้ไปปั่นนะคะ ตักเนื้อมะม่วงใส่โถปั่นนะคะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ปั่นชุดแรกเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปเทใส่หม้อนะคะ แล้วก็จะปั่นชุดต่อไปค่ะ ได้เนื้อมะม่วงมาแล้ว เดี๋ยวเราจะปรุงรสก่อนนะคะ เราจะก็จะเอาไปกวนค่ะ เราใส่เกลือไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลไปหน่อยค่ะ เพราะมะม่วงเราคราวนี้เปรี้ยวมากเลย แต่ถ้าเนื้อมะม่วงของใครกำลังดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเติมก็ได้ค่ะ พอเริ่มตั้งไฟเราก็จะคนเป็นครั้งคราวก่อนนะคะ แต่ต้องระวังนะคะ ถ้าเกิดเนื้อมะม่วงของใครข้นมากแบบของเรานี่ก็ต้องคนตลอดเวลาค่ะ ช่วงแรกเราจะใช้ไฟกลางก่อนนะคะ เพื่อให้มะม่วงกวนของเราร้อนเร็วขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใช้ไฟอ่อนนี่เราจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานค่ะ พอเริ่มมีควันขึ้นหน่อยๆ เราก็จะค่อยๆเบาไฟลงค่ะ พอกวนไปนานๆต้องคอยระวังนะคะ มะม่วงกวนของเราอาจจะปะทุขึ้นมาโดนมือเราได้นะคะ ถ้าใครมีไม้พายให้ใช้ไม้พายจะดีกว่านะคะ ปลอดภัยกว่า เอาละค่ะ มะม่วงกวนของเราร้อนแล้วนะคะ ใกล้ได้ที่แล้วค่ะ พอน้ำงวดลงไปบ้างแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วก็พักมะม่วงกวนไว้ก่อนนะคะ เราจะรอให้มะม่วงกวนของเราเย็นก่อนนะคะ แล้วก็เอามาทาบนใบตองค่ะ มะม่วงกวนของเรารอบนี้ค่อนข้างข้นค่ะ เราจะทาให้บางหน่อยนะคะ พอทาเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปตากแดดค่ะ เราจะตากจนแห้งจนลอกออกจากใบตองได้เลยค่ะ ผ่านไปครึ่งวันก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ
Shopee มันเอาไปกินแล้วมั้ง
อันที่แห้งแล้วเราก็จะลอกออกจากใบตองนะคะ แล้วก็จะกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาไปตากให้แห้งเลยค่ะ เราจะตากอีกฝั่งหนึ่งให้แห้งดีเลยนะคะ รอให้แห้งก็เสร็จแล้วค่ะ มะม่วงกวนที่ตากแห้งดีแล้วจะเก็บใส่กล่องไว้รับประทานได้อีกเป็นปีเลยค่ะ